อ้าวทดสอบระบบอีกครั้ง เออพูนพูนใช้ได้ใช้ได้ปั๊บหัวได้บ่ บ่ได้
พูดแห้งเลย
เออเอาปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งบ่ต้องอันนั้นเบิ้ง
เอาไป นะ
ไม่ต้องฉีดเบิ้ง มันเศร้าเอง มันจะกอดกอดด้วยค่ะทุกคนแต่คันเท้าใส่มันก็สิทำงาน มันอาจจะมีหมองหลัวซึมหรือจังไดคอยเบิ้งนะคะพี่ๆอ่ะลองกดใหม่สิคุณก็ไปทำไปเตย เออหยุดแล้วหยุดแล้วโอ้ยไม่เป็นไรมันกึกกึกอยู่ อ้าวฉีด โอ้
โอ้
พุ่นฉีดเพิ่มไปเตยพุ่นโอ้ฉีดไกลมากทุกคน ใส่ได้ค่ะดัดแปลงไปคันคือเขาบอใส่มันจะหยุด แหมมาให้ลองบีบดู นี่ค่ะมันเป็นระบบปิดแบบนี้ โอ้ทุกคนฟันผนามแห้งแห้ง โอ้
มันต้องให้มันดันกับข้าวเด่น
อ๋อมีแรงดันนะทุกคน
มันก็ ใช่มัน
ใช้ได้โอ้คุณ
มัน
แห้งแห้งหอดเกินไปด่างถ่วยด้วยนี่
เอามันก็สิคอยลงเรื่อยไง เออ
<laughs> โอเค โอเค
เออเอาไป
ใช้งานได้นะจ๊ะ
เอาไป แรกดิบ่
อืมอืม
ถ้าเขาบ่ใส่เขาก็ปิดไว้อย่างนี้ก็ได้
เออถ้าว่าใช้ให้กับปิดนะคะคันเขาใส่ให้กับเปิดเอาปิดเปิดให้มันดันก่อน วันนี้มีมาร้านขายของสีส้มนะคะทุกคน นี่เพิ่นสิมาซื้อสายวาล์วต่ออีหยังของเพิ่นนี่นะทุกคน เดี๋ยวคอยไปติดตามว่าสร้างเพิ่นสิมาซื้อหยังไป diy ด้วยค่ะ เป็นน้ำ น้ำอเนกประสงค์นะคะเนี่ยอยู่เข้ามาในเมืองเลย คุณปู่เราจอดตรงนั้นเฮ็ดข้าวเม่าอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปเลยไปเลยร้านนี้ร้านนี้ ใส่เสื้อร้านมาด้วยนะคะ เสื้อร้านของเราหมดแล้วนะคะ ทุกคนเป็น limited edition
มันออกแบบมาคือกันอยู่แล้ว
คือกันหมดแล้วเขาจะเอาสายแบบนี้บอกนี่นี่ คือสิเอาสายแบบนี้ คือสายแก๊สเฮ้ยสายแก๊สเรามีนะ แต่พอดีมันต้องไปบีบเนาะ
ใช่มันไม่เออมันต้องไปย้ำ
เอาเป็นแบบนี้ก็ได้
เนี่ยตัวยาวคุณจะเอายาวขนาดไหนนี่ตัวยาว เนี่ยยาว
ยาวแต่รู้สึกว่ามันแข็งแข็งมันไม่อันนี้อ่อน อยู่แป้วออกเด้ห้องพันในสื่อ ลองสูบใส่สิ ได้หมดใช่ไหม ของเราอาจจะไม่ได้ก็ได้ นี่
เป็นเป็นวาล์วแบบ
เออ
อ่ะมันจะใส่ได้พอดี
เออ อันนี้คืออันปิดปิดเปิดตาเฮามันวะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เขามา
เฮ้ย อันนั้นเมื่อกี้บออันนี้คืออันปิดเปิดตาเฮาเนาะ
อ่ะโอ้ยผมมีหลาย
อันนี้มีประวัติ อันนี้มีประวัติ
เขามาจำเขามาจำ
อืม เอาไม่เอาแบบจะเอาแบบนั้นหรือเอาแบบนี้
แล้วแต่คุณจะเอาไหนมันสวยหรือไหนคุณจะ
เอาแบบนั้นหรือเอาแบบนี้ แบบนี้มันก็ดูดีนะ มันก็ไม่ได้เป็นสนิม
คุณจะ โอ้โหแล้วแต่คุณ
แต่แบบนี้มันกับมันบอมินิมอล <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวลองดูก่อนเด้อ
เอาแล้วแต่แล้วแต่ เบิ่งกัน
ตัวนี้ซื้ออุปกรณ์มาแล้วค่ะพี่ๆ เสียมาต่อระบบของเขานะคะ เดี๋ยวให้ช่างก็ทำไปนะคะ
อ่า
ตอนนี้เรามีสายนี้อยู่แล้วใช่ไหมเอามามาต่อพอดีบ่
แล้วมันปาดออกไง
อ๋อเนี่ยค่ะ
อ่ะพี่นันทนาการจ้ะ
เราเอาเขาเก็บเข้ามาอีกทีนึงนะคะพี่อันไหนที่เราซื้อเราก็ซื้ออันนี้อันนี้พอดีไปเห็นมาก็เลยเก็บมา
เป็นปาดเพราะมันเป็นปาดสองหัวเป็นสองหัวแบบนี้
อ๋อเป็นระบบหมุนสองหัว
ใช่แต่เนื้อมาปาดไปตรงนี้
เนี่ยค่ะมันเป็นระบบหมุนแบบนี้สองหัวนะคะที่เขาได้ใส่ในหัวผงหัวฉีดหัวยันอยู่ในก๊อกน่ะก๊อกก๊อกนั่นแหละ
พี่นันทนาการจะ
อืม วันนี้เขาซื้อยังมาเนี่ย
อ่า
ทำไม
ฝักบัวฉีด
แบบหัวฉีดแบบนี้ค่ะพี่ นี่
ไอ้มีชื่ออะไรกัน
แบบหัวฉีดแบบนี้
เนี่ยอาเซีย
นี่ค่ะ ซื้อหัวฉีดแบบนี้นะคะแบบข้างย่างมันสีใส่เพราะว่าค่ะตอนที่เขากดน่ะ ตัวอันนี้เขาจะทำงานถ้าเราไม่กดเขาก็จะไม่ทำงานเป็นเหมือนระบบออโต้ แล้วก็ตอนนี้ซื้อมาเผื่อไว้นะคะพี่พี่นี่
ดี ไอ
พันเกลียว
เดียว
พันเกลียวเพื่อไม่ให้น้ำซึมออก โอ้ก็พี่อาจจะไม่เคยเห็นระบบไกลๆแบบระบบปอกแปกเนี่ย นี่อันไฟห่างมาใส่สายหมุนเหมือนระบบเปิดปิดนะคะ
ที่แรกใส่ว่าอะไรได้ขูดก็ใส่ได้
อันนี้คือระบบเปิดปิดแล้วก็ตัวนี้คือตัวมอเตอร์ของเขานะคะทุกคนนี่ แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่เราจะเป็น ไปเสียบนะคะกับกับแบตสิบสองโวลต์ต่อออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่อันนี้คือเขาจะดูดน้ำตัวนี้มา เขาก็จะมาต่อสายตัวนี้เขาเพื่อกดชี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 ดเดี๋ยวค่อยไปลองระบบให้ดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะทุกคน
ตัว
โซ่จะเป็นยังไง โซ่จะเป็นเออ ขออภัยในความบ้านรกนะคะพี่ๆแต่อยากให้ดูนะคะ อดสมอดสาบึงเอานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปทิ้งตู้ลำโพงเก่า ตอนนี้ก็เป็นเบาะเดิมนะคะพี่ๆ
เดี๋ยวสินะครับอยู่ทุ่งหน้า
เอออันนี้อยู่ทุ่งนานะคะ
ว่าเสร็จอีกข้อนี้อยู่ไงทำนี่กับหกคือเก่า บอกโอ้
เป็นน้ำข้นก็เป็นยังไง
นะเป็นน้ำข้น เห็นว่ายายหงว่า ต่อให้มึงเห็นอีกทำนี่กันหกคือเก่าแล้วมึงเห็น
ของของก็อยากก็จะเป็นหลัง
บ่แมนหกแบบว่าของบ่เอาถิ่มมานะ
รอนั่นเธอมาจากอุ้ยเขาไม่ยอมเก็บมาด้วย
เออพอได้เก็บใส่จริงๆนะ มันก็เลยแบบว่า อ๋อก็ยังสี่เดียวหาเก็บมา ก็มาไหว
เก็บสะสม
เอออันอันนี้ก็มาไหวอันนี้ก็มาไหวเต็มไปหมด เอามาไหวเอามาไหวคือเจ้าของเหมือนกับของจำเป็นทุกอย่างแต่ว่า มันเลย <laughs> เอาไปว่าเงินหก
อืม
จำเป็นทุกอย่างเลยนะ เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ เนี่ยเก็บไว้อยู่จักเรียงก็ยังพังก็เก็บเอาเขามากกับพี่
อืมอ๋อเข้ามา
เออเขาเขามาไว้กับมี่ โน่นนั่นนี่
เดี๋ยวไม่ซ้าย
เออซ่อมไส้ ทุกอย่างก็โหลด อืม นะ
เสร็จได้ยัง
เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบแต่เขาก็เปิดตรงนี้ นี่มีว่าวเปิด อย่าได้ยาวเขาก็หาขอตอมาต่อเนี่ยขอตอเขาซื้อมาอยู่เนี่ย เพื่อแบบเออแบบว่าสื่อสายมาต่ออีกยาวอีกก็ได้ นี่ก็ยาวเติบปะเนี่ย
อันนั้นมันเป็นตัวติดหรือตัวอะไร
หืม
เออ
นี่เป็นตัวห้อย
มีกาวสองหนาบ่ ไม่มีกาวสองหน้าไหม ติดแบบพี่ไหน้ำมันไหลถิ่มเนาะเดี๋ยวเขามาตั้งเดี๋ยวค่อยเบิ้งเขาจะเอาแบบไหน
โอเคโอเค
เพราะเจาะเขาไปในนี่บ่ได้น้ำมันจะออก อาจจะเป็นกาวสองหน้าแปะเอาก็ได้ ปีนขึ้นแล้วเนาะ
เออแล้วเคยไป
เออเดี๋ยวค่อยดู
เฮ้ยเราอาจจะมีมองคิดถ้ารถถ้าอย่างไรเออ ข้างหลังนี่สิได้
ไม่หรือว่าเราจะถอดออกก็ได้นะถอดปิดแล้วก็ถอดมันมาเก็บสายนะ
เอาได้นี่เราก็ทำอย่างนี้ได้เวลาที่เราต้องไปเติมน้ำหรือว่าอะไรเรา
เออ
ไปไกลแล้วก็หมุนตรงนี้ออก
อืม
แล้วก็ หมุนน้ำออกได้ เติมน้ำได้เขาก็เอานี่
อืม
ได้เนี่ยหลายอย่าง
โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยไปลองระบบให้ดูนะคะพี่ๆเดี๋ยว ไปดูอีกต่ออีกนะคะว่าเราจะเสียบปลั๊กโน่นนี่นั่นแล้วเราจะเปิดแบบไหนนะคะพี่ๆตอนนี้กำลังเติมน้ำนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องเติมเต็มเอาเติมมาซ้ำหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวไปเปิดให้พี่ๆเดี๋ยวเบิ้ง
สังเกตว่าเครื่องซักผ้ามีสองตัว
เสื้อผ้าอันนี้มันเจ๊งมันอันนี้อันอันปั่นมันพัง
ใช้ได้
ปั่นแห้งพังอันนั้นอันนั้นใช้ได้ค่ะตอนนี้ก็มีเครื่องใหม่มา
เครื่องเครื่องใหม่คือไปซื้อของเก่าเข้ามา
ไปซื้อของน้องมานะคะทุกคน ของเพลินเสียบปลั๊กใส่ว่าไดเอามาเอามาหนูแกะนั่นนู่นนี่นั่นเสียบปลั๊กใส่ได้งงมากค่ะ อ่าเอาใส่ประมาณนึงก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเด้อเดี๋ยวค่อยไปดูในตอนเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบนะคะพี่ๆอืม ตัวป้องหืม
น้ำมัน ตามจริงน้ำมันบ่ต้องดูดน้ำก่อนเลย
บรูล่องมือก่อน อืม
ตัวน้ำมัน
แม่
น้ำมันเบิดน้ำมันเบิดต้องดูดน้ำก่อน
ต้องดูดน้ำก่อนค่ะทุกคน
บ่น้ำมันเบิดน้ำ
พอน้ำมันเบิดเลยให้มันเป็นหลักน้ำมากนะคะพี่ๆประมาณนี้
ใช่น้ำมันเป็นปั๊มเลย
อืมดูดน้ำก่อนนะจ๊ะ เออได้แล้วได้แล้วโอเค
อ่า เป็นแบบ
เออ
อ่า
เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเราจะใช้ได้อันนี้ไหมตอนนี้หนูว่ามันมักมันยืดหยุ่นดีหนูก็เลือกสายแบบนี้นะคะตอนแรกว่า
ใช่
สร้างคุณบอกว่าจะเอาสีขาวๆนวลมันอันนั้นโพด มันพิว
อืม
มันพิว
มันคือ
เออ กูมันดันแห้งอยู่เลย
อู้
ฮะ อะไร
มันยังมีการคือ เดี๋ยวนะ
มีการพิวอยู่แรงว่าบอลน่ะ
เดี๋ยวนะ
เพราะต้องพันให้ดีแน่นอนเพราะว่าห้องใส่ระบบคือคล้ายๆออโต้
เนาะมัน มันยังบ่จำ
อืมมันใส่หลายโพด
แต่ละคือ มันคือ
เดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่
อะไรด้วยนะครับ
เดี๋ยวทดสอบระบบใหม่นะคะพี่ๆมันอาจจะใส่น้ำกันบ่ได้ในการใส่งานเนาะอาจจะเกี่ยวเหมือนกันเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะคะ เออ อันนี้ไม่แต่ออกโน่นบ่เนี่ย มันดันเนาะ โอเคอันนี้ปกติค่ะเดี๋ยวค่อยดูตัวโน้น เพราะไม่มีอะไรเยอะยังไงเดี๋ยวเราดูก่อน
อู้อ๋อ ตกเจ๋ง
ใช้ไม่ได้ หรือคุณต้องพันเกลียว
โอ้ย
เอ้า
ใช่
ห่างกันไปดิ
อ๋อ
ห่างเบิดแล้วมาได้ใส่อยู่ โอ้
ที่ไหนก็
มันเลื่อน
ต้องบอกเลย
มันดูด อ้าวทดสอบระบบอีกครั้ง เออพูนพูน ใช้ได้ใช้ได้บับหัวได้บ่ บ่ได้
พูดแห้งเลย
เออเอาปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งบ่ต้องอันนั้นเบิ้ง
แต่ว่าจะ นะ
ไม่ต้องฉีดเบิ้ง มันเศร้าเอง มันจะกอดกอดเด้อค่ะทุกคนแต่คันเท้าใส่มันก็สิทำงาน มันอาจจะมีหมองรั่วซึมหรือจังไดคอยเบิ้งนะคะพี่ๆอ่ะลองกดใหม่สิหุ่นกดไปทำไปเตย เออหยุดแล้วหยุดแล้วโอ้ยไม่เป็นไรมันกึกกึกอยู่ อ้าวฉีด โอ้
โอ้
พูดฉีดเพิ่มไปเตยพูดโอ้ฉีดไกลมากทุกคน ใส่ได้ค่ะดัดแปลงไปคันคือเขาบอใส่มันจะหยุด แหมมาให้ลองบีบดู นี่ค่ะมันเป็นระบบปิดแบบนี้โอ้ทุกคนฟังสนามแห้งแห้ง โอ้
มันต้องให้มันดันกระค่าดึงเขาก็
อ๋อมีแรงดันนะทุกคน
ใช่เขา
ใช้ได้โอ้คุณ
เขา
แห้งแห้งหอดเกินไปด่างถ่วยด้วยนี่
เอามันก็สิคอยลงเรื่อยไง เออ
<laughs> โอเคโอเค
เออเอาไป
ใช้งานได้นะจ๊ะ
เออ แรกดิบ่
อืมอืม
ถ้าเขาบ่ใส่เขาก็ปิดไว้อย่างนี้วะ
เออถ้าว่าใช้ให้กับปิดนะคะคันเขาใส่ให้กับเปิดเอาปิดเปิดนะมันดันก่อน
เออดีอยู่ดีอยู่
อืมอืม ใช้ได้ก็ใช้ได้
อุ้ยพูดปัดเปื้อนสีดำ
เออโอเค
แต่ว่าเขากะ
อันนี้คือต่อไฟจากนี้นะคะ ทุกคน ต่อสิบสองโวลต์จากรถของเรานะคะ นี่ เราต่อลงข้างล่างนะคะ พี่พี่
เอาลงไปแล้ว
อืม
เขาก็สิคอยลงไปแล้ว
แม่มันสิเริ่มคอยโล่งมันจะเป็นระบบดันเนาะ
ตามที่มันนี่อยู่ท่านี่
เออ
อ่าเนี่ยนี่แหละแค่นี้อยู่นี่
บ่บ่บอกง่ายๆคือหันสมมติตาเฮาตาเฮากดกดกดไหวเนาะ
บ่แห้ง อ่าบ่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 แรงมา
อืมตอนนี้คือปล่อยให้เขาแรงดันนะคะพี่พี่
แรงสิยอตัว
อ่า ใส่ได้ปกติแล้วค่ะ
แต่ว่าคัน เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละน้ำที่
เออแมน
เฮ้ยอาบน้ำได้
อาบน้ำได้ค่ะ
เฮ้ยอาบน้ำได้เนี่ย
เขาอาจจะย้อนออกมาทางหน้าต่างเลย
น้ำนี่น่าจะเป็นโอ้ยสามสิบลิตรได้เนี่ย
อันนี้น่าสิสามสิบลิตรหรือเปล่าทุกคนใหญ่เด้
สามสิบลิตรที่ยี่สิบห้าประตำมั้ง
มันอ้วน ไม่แน่ใจค่ะ เนี่ยคือระบบต่อเฮาตัวนี้คือเขาสามารถเปิดปิดได้เลยค่ะ ไฟบอสอด ต่อเป็นระบบสิบสองโวลต์นี่เรามาต่อแบบนี้นะคะพี่พี่ นี่ นี่ไฟของเราแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ คนมาใต้กบมาเห่า โอเคค่ะ ใช้งานได้แล้วค่ะ ระบบน้ำของเรานะคะทุกคน โอเค